เอาละครับยังไม่พอแจกอีกนะครับวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีแจกลูกเดียวนะครับวันนี้ เขียวเข้มฝ่ายแดงนะครับ ว่าเขียวแก่นะครับ สุริยา พรชัยสุริยายิมนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนุ่งกางเกงเขียวนะครับจะอ่อนหน่อยนะครับคือดาวเด่นวอเสียงคะแนนด้วยนะครับคู่นี้ไม่คิดคะแนนน็อกลูกเดียวนะครับ เพชรชายแดนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพชรตาบากับเพชรชายแดนนะครับ ฝ่ายแดงพรชัยฝ่ายน้ำเงินดาวเด่น ยกสามยกนะครับโอ้โหทักทายด้วยแข้งเลยครับ เอาละครับตอนนี้พรชัยนัวมากเลยนะครับพรชัยนัวมากซ้ายขวาซ้ายโอ้โหจับได้ อย่าลงมา เอาละครับ เอาละครับนัวมาก พรชัยเอาละครับตั้งหลักได้ ดาวเด่นก็ตอบโต้กันบ้างนะครับ กรรมการบอกเช็คต่อ เอาละครับดาวเด่นเตะพรชัยเตะ เอาละครับแลกทีมนะครับเราให้แลกทีมเอาละครับดาวเด่นเตะพรชัยเตะหมัด ทุกคนในดาวเด่นตีพรชัยตีเหวี่ยงกันครับเริ่มลงไป ดาวเด่นเตะเข้าไปจับขาได้ทุ่มลงมา พรชัยเตะล่าง แล้วก็เตะหมัดเข้าไป ดาวเด่นเตะเหวี่ยงไป พรชัยตีไปต่อยหมัดเหวี่ยงหมัดโอ้โห เด่นเดินเข้าไปหาใบพรชัยแยกออกมาเตะ ลูกวงในดาวเด่นตีพรชัยตีไอ้ก็แห่จบเหวี่ยงกันลูกเดียวนะครับ การบอกชุดต่อ พรชัยเตะ พรชัยเตะพูดไปดาวเด่นเตะ พรชัยตีดาวเด่นเตะ ดาวเด่นเตะซ้ายพรชัยเตะขวาเตะซ้าย เตะขวา ตอนนี้ดาวเด่นคึกเลยนะครับเทสกัดเอาไป แล้วก็พรชัยก็ตอบโต้ด้วยแข้ง ลุกมาดาวเด่นเตะ ดาวเด่นเตะขวา พรชัยเตะขวา ดาวเด่นนี่เราเตะวุดไปหมดชายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ครับมวยคู่นี้นะครับไม่คิดคะแนนนะครับ ไม่คิดคะแนนต่อไปก็จะเป็นยกที่สองนะครับ เอาละครับพี่พรชัยฝ่ายแดงดาวเด่นฝ่ายน้ำเงิน พรชัยเตะ ดาวเด่นเตะตอบโต้ไปบ้างพรชัยหัวบัดเอาละครับแลกเตะคนละดอกจับขาได้ยังไม่ลงกรรมการแยกออกมา ดาวเด่นจี้เข้าไปหาใหม่ดาวเด่นเตะขวา ดาวเด่นเตะโดนถีบออกมาหน่อยพรชัยเตะขวาต่อยหมัดซ้ายขวาเบี่ยงออกมาคู่วงในพรชัยตี ดาวเด่นตีพรชัยตีดาวเด่นตี ดาวเด่นตีไปพรชัยต่อยหมัดแล้วครับแลกเตะคนละดอก พรชัยสู้ถึงตัวเล็กไปหน่อยก็ สู้นะครับสู้เดินเข้าไปเตะขวา เตะล่าง แล้วก็พรชัยตอบเตะตอบเตะไปดอกบุกเข้าข้างในดาวเด่นตี ดาวเด่นตีกรรมการแยกออกมา แล้วครับมวยถูกคู่นะครับถูกคู่คู่นี้แล้วครับปล้ำกันไปลุกกันมา ดาวเด่นตีเข้าไป พรชัยก็ไม่ถอยนะครับไม่ถอยพรชัยเตะ ดาวเด่นเตะขวา พรชัยเตะลูกไป แล้วครับอ๋อแฉต่างคนจากลูกวงในเลย แล้วครับพรชัยเตะดาวเด่นแล้วครับจับได้เอาปล้ำกันไปเปลี่ยนกันมา แล้วครับทำอะไรไม่ถนัดเหวี่ยงล้มลงไปกรรมการต้องแยกออกมา แล้วครับพรชัยเตะต่อยมา ดาวเด่นที่เข้าไปเดินเข้าไปหาดาวเด่นจับได้อ้างแห่เสียหลักล้มลงไป ดาวเด่นเข้าไปหาไม้เตะขวาตอบโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับต่อไปยกสุดท้ายนะครับน้องๆที่เกาะเวทีนะครับ แล้วครับล้มลงไป เอาละครับพบยังไง ยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้าย ดาวเด่นย้อนเข้าไป เอาละครับตีเข่า ตีเข่าขวาดาวเด่นตีเข่าขวาดาวเด่นตีดาวเด่นตีอ้าวโหรัวลูกเดียวพอดีละครั้งหมดให้กำลังใจให้นักมวยหน่อยนะครับมันจริงๆนะครับคู่นี้ เอาละครับเสมอกันเลยนะครับเสมอ เอาละครับคู่ต่อไป พร้อมแล้วขึ้นสู่เวทีได้นะครับเพชรตะบาฝ่ายแดง เพชรชายแดนฝ่ายน้ำเงิน